ช่วงนี้ฝนจะตก รถรวมขึ้นของเสร็จคุมเลยนะครับ ถ้าไม่คุมฝนตก กลับมาเอากลับมาไม่ได้นะครับ เอากลับมาคือเอาไว้ทำพื้นบ้านตัวเองเลยไวเมดนะ รับทราบ ทั้งสองคันเลยนะครับ รับทราบห่วยห่วยห่วยเอาบักแอลกูตัวประกันนี่
เจ้าก็ซื้อต่อไปแน่
ซื้อต่อบ่ได้ซื้อต่อบ่ได้ต่อมันสิตอด มีแต่สิขายต่อเปล่าแล้วก็ไป
กูสิด่าพ่อพ่ออีโออยู่ตอน
อยู่หันบ่มีของทะเลบ่ข้อยบ่ใส่ของทะเลของทะเลมันบ้านเราบ่ค่อยสดเราบ่เห็น
พาลูกเล่น พาลูกเล่น
เออ
บ่
ชอบกินเล่นกินเล่น
กินได้ตลอดเลาบ่อ้วนว่ะ
คนรักษาหุ่นเนาะ
เลากินขนมหวานมื้อละยี่สิบสามสิบบาท
โอ้เข้าใจแล้วไปกิน